ตัวนี้นะครับเป็น LONG'N Candy นะครับเป็นทาร์ตไข่ไส้ผลไม้ อยากให้ทุกคนดูนะครับ นี่อันนี้แกะได้ใช่ไหม นี่เป็นทาร์ตไข่ไส้ผลไม้ นี่ นะครับ ใครที่ชอบทานขนมนะครับ1กล่องนี้มีกี่ชิ้นดูหน่อย1กล่องมี6ชิ้นนะครับ1กล่องมี6ชิ้นส่วนตัวนี้ อันนี้ก็แกะได้ไหม แกะได้ นะครับโหแพ็กเกจดีแล้วก็ น่าทานนะครับสำหรับใครที่ชอบทาร์ตไข่ อยู่จังหวัดชัยนาทจ้าคุณกัญญารัตน์บอกว่าอยู่ชัยนาทสวัสดีครับ โหแล้วก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ หอมอ่ะ หอม นะครับ เราดูกันอันนี้ไส้อะไรครับ อันนี้ไส้อะไรคุกกี้ไส้สับปะรดแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเราดูนะ จริงๆกัดไปเลยก็ได้นะ ฟินมาก แล้วก็ไส้แน่นมากนี่ครับเห็นไหมฮะ อร่อย เฮ้ยอร่อยจริง ใครชอบนะครับใครชอบสามารถที่จะเข้าไปสั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมทีมงานปักเอาไว้ให้แล้ว น้ำสลัดทานอยู่อยุธยาอร่อยมากน้ำสลัดโอ้ นะครับน้ำสลัดอร่อยนี่ทาร์ตไข่อร่อยผมว่าอร่อยมากเลยอ่ะนี่ผมชอบ เดี๋ยวพี่น้ำเพชรดีมากเลย
ร้อนไง
นี่ทาร์ตไข่อร่อยมากนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้ลอง อร่อยจริงเดี๋ยวผมขอดูโปรโมชั่นหน่อย โปรโมชั่นราคาเนี่ยนะครับอยู่ที่79 บาทนะครับไปจนถึง210 บาทนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับที่แฟนเพจทีมงานปักหมุดไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย อันนี้ชิ้นใหญ่แกะได้ไหม ชิ้นใหญ่แกะได้เดี๋ยวดูชิ้นใหญ่หน่อยอร่อยอ่ะ มันอร่อยจริงครับทุกคน ใครที่ชอบทานขนมนะ ซื้อไปให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้หรือซื้อไปให้เด็กๆก็ได้นะครับตัวนี้ สวัสดีคุณสิรินภานะครับ ตัวนี้ น่ารักด้วยเห็นไหม น่ารักด้วย แป้งบาง แล้วก็ไส้เยอะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับคือแป้งบางแล้วก็ไส้เยอะมากๆ เห็นไหม ใครชอบนะครับ เห็นไหมเขามีแบบกระปุกปริมาณ160กรัมมีไส้สับปะรดไส้สตรอเบอรี่ก็คล้ากันได้นะครับ1กระปุก79บาท2กระปุก150บาทนะฮะแล้วก็มีอีกหลายขนาดนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะสามารถที่จะเข้าไปดูได้ นะครับที่นี่เลย นี่ผมตั้งไว้ให้แล้ว นะครับที่แฟนเพจ Facebook นะครับเข้าไปดูได้เลยนะ อร่อยอ่ะ ขอกินอีกสักนิดนึง
Signature มีไส้ทุเรียนค่ะ
Signature ก็มีไส้ทุเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
มีไส้ทุเรียนด้วยนะครับใครสนใจนะครับ อ่ะ อร่อย ขอกินหมดเลยแล้วกัน อร่อยมากครับทุกคน ถ้าใครที่ชอบนะครับสามารถสั่งได้เลย คือปกติผมก็ไม่ค่อยกินขนมพวกนี้นะแต่อันนี้อร่อย นะเป็นทาร์ตไส้ผลไม้ อร่อยจริงๆนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราไปสินค้าต่อไป